ดีค่ะ จูเบอรี่Healthy ค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่ใครนะคะอยากสร้างกล้ามท้องนะคะ หรืออยากสร้างความแข็งแรงให้กับแกนกลางลำตัวนะคะ และอยากลองเล่นเจ้านี่นะคะโรลเลอร์สไลด์นะคะ หรือลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องนะคะ วันนี้นะคะ แนะนำนะคะวิธีการเล่นเจ้านี่นะคะ เป็นท่าเริ่มต้นง่าย ๆนะคะ ไม่ลืมนะคะวอร์มร่างกายก่อนนะคะ วันนี้ก็วอร์มแกนกลางลำตัวโดยดูท่าวอร์มแกนกลางลำตัวที่คลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการลองโก่งหลังก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหนักนะคะ ไปทิ้งผิดที่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ค่อยๆหายใจเข้านะคะไถโรลเลอร์สไลด์ออกไปเลยค่ะ หายใจออกดึงกลับนะคะ หายใจเข้านะคะไถโรลเลอร์สไลด์ออกไป หายใจออกนะคะ ค่อยๆดึงกลับเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะสำหรับคนเริ่มต้นนะคะ อาจจะไถโรลเลอร์สไลด์นะคะ ออกไปไม่ไกลนะคะหายใจเข้านะคะไถประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เกร็งแล้วก็หายใจออกดึงกลับนะคะ ทำ 3-8 ครั้งต่อเซตนะคะ และเพิ่มความยากขึ้นด้วยท่าที่ 2 นะคะ เราจะเพิ่มการค้างนะคะ จังหวะที่เราไถโรลเลอร์สไลด์ออกไปตำแหน่งที่สุดแล้วนะคะ เราก็ค้างไว้ 1 2 แล้วก็ค่อยหายใจ แล้วค่อยหายใจออกนะคะ ดึงโรลเลอร์สไลด์กลับคืนมานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ก็หายใจเข้าค่ะ ค้างไว้ 1 2 แล้วก็หายใจออกดึงกลับค่ะ ดึงกลับค่ะ ลองทำแบบนี้นะคะ 3-8 ครั้งต่อเซตเหมือนกันค่ะ